สบายดีทุกคนมือนีมามองเอลินเอลินก็คิดอยากกินตำส้มเนาะก็เลยส่สวนทุกคนมาตำม,มักแตงใส่ปลาแซลมอนกินไปพร้อมๆกันเลยเนาะขั้นตอนทำอีทเฮาก็จะม,มาฝฟักมักแตงปะไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะฟักมักแตงแล้วเรียบร้อยแเราก็จะม,มากตำเครื่องเลยใส่กระเทียมมักเผ็ดกระแป้งหนัวน้ำตาลกะปิลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตำให้มันเข้ากันดีเลยเนาะทุกคนเนาะผู้ใได้มักเผ็ดน้อยเผ็ดไล่มักส้มมักห้านมักหนัวมักเค็มจงได๋ก็จัดไปเลยเนาะอ่า ตามเครื่องเข้ากันดีแล้วเขาก็ใสซมักเล่นลงไปเลยไซมักเล่นลงไปแล้วเอกกับสซมักแต่งลงไปตามด้วยมักหนาวนะทุกคนเนาะผู้ได้มักกินรสชาติไปได้กระจัดไปเลยทุกคนอันนี้ก็รสชาติ้ามามองเอลิสเอลินกินเป็นแบบนี้เนาะบีมักหนาวแล้วเรียบร้อยแล้วเอาก็จะใส่น้ำปลาลงไปใส่ปลาแดกลงไปนะทุกคนเนาะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็จีมาคุเลคุเลตําให้มันเข้าเครื่องดีเลยทุกคนมักแต่งเข้าเครื่องดีแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยทุกคนผู้ใดมักตอนน้อยตอนใหญ่แบบใดก็จัดไปเลยเนาะตามใจทุกคนเลยตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วตักใส่จานเลยทุกคน ว้าวนะ่าเซฟขนาดเลยทุกคนรวยน่าด้วยมักทัวดินเนาะตามด้วยห้อมบัวเจวเนาะอันนี้เป็นขวมมักขค้งมะมงเอลิดเอลินเนาะแล้วแต่ตามขวมมักขคองไผ่โคงหมันเนาะอันนี้เป็นเป็นปนาขวมมักสไตล์ขคงมะมงเอลิดเอลินเนาะทุกคนเนาะมาวันนี้เขาก็จะกินไปพร้อมๆกันเลยทุกคนสะใจขนาดเลยแบบว่า ถึงใจฮะนาาทุกคนเนาะกันแล้วแต่ตมขวมกักองไพ่องมันเนาะผู้ใดมหมักรสซัดโดยได้ก็จัดไปเลยหมักเผ็ดนะ้อยเผ็ดไล่มักส้มมักเผ็ดมักเค็มมักหนัวแบบใดก็จ,จัดไปเลยเนะาะผู้ใดหม,มักใส่กระใสเด้อมักทุดินกับหอมบัวเจียวแต่แต่มะมองเอดิทเอลิม่มักไล่เนาะแบบว่าใส่แล้วมันเพิ่มควมห้อมวาม,วามกุบก,กลับให้กับตำส้มของเหาเนาะผู้ใดบ่เคยกินก็ลองไปเฮ็ดกินมึงเด้อลองใส่กินมึงเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ก็เป็นควมหมักเขามามองเอลิสเอลินเนาะทึกใจขนาดเลยทุกคนตอนปากกันเน้นเน้นเลยเนะาะไล่ไล่เลยเนาะเฮ็ดกินเองหมักไล่หมักน้อยจำเด็กร็ซื้อมาใส่จัดไปเลยเนาะทุกคนเนาะม,มามองเอริสเอลินนี้ก็พากไปกันยังกลืนน้ำลายไปนํำเลยเนาะทุกคนเนาะว้าวยากกิ่นอีกตืมเลยทุกคนเอ้ย สะใจขนาดแกมกับผักสลัดนะทุกคนเนาะอืมข,ขนาดทุกคนสะใจขนาดเลยวันนี้ก็แบบว่ากิ่นแบบสบายสบายนะทุกคนเนาะปลาเน้นๆเ,เลยทุกคนปลาแซลมอนเน้นๆเ,เลยมะอืมค่ะใหญ่ๆเนาะกับผักสลัด ผักสลัดก็อบกอบทุกคนบ้านเนาะบ้านทั้งบ้านทั้งกอบผักสลัดอันนี้นะแซ่บแซ่บกลิ่นบัเแซวเลยเนาะมามองเอลิทเอลิทถึกใจขนาดเลยกลิ่นบัเแซวเลยทุกคนมาทุกคนกินน้ำกันแซ่บขนาดเลย ผู้ใดเ,เคยกินก็ลองไปฮหดกินมือเดอ้อใส่ห่อมบวดเจียวกับมักทั่วดินนะทุกคนเนาะสะใจขนาดไหนผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมามองเอริตเอลินีนเด้อผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ข้อขอบใจทุกคนเดอ้อที่ให้กําลังใจมามองเอริศเอลินเนาะมามองเอริศเอลินก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นาะแ,แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอวโวอาเบียงโต